ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนั้นในเดือนกันยายนปี 2566 ตั้งแต่ต้นเดือนนั้นดาวพระอาทิตย์ยังโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีไปจนถึงวันที่ 18 กันยายนห่วงนี้ดาวพระอาทิตย์ตรีโกณกับดาวพฤหัสบดีจะมีโชคเรื่องงาน โชคเรื่องงานหมายถึง จะค้าขายดี จะเห็นกำไร จะเกิดงานใหม่จะเกิดสินค้าตัวใหม่จะเกิดโครงการใหม่หรือจะมีไอเดียในการพัฒนางานในการพัฒนาการขายสำหรับนักค้านักขายสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำงานจะเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่งานจะมีคนช่วยมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนการงานดำเนินสิ่งใดจะเกิดโชคเกิดชัยมีความสำเร็จ เกษตราอาทิตย์สถิตสิงห์เนี่ยปัญญายิ่งยศถาจะหาไหนยังตรีโกณกับดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรนะฮะมีโอกาสที่ดีทางการงานจะเกิดอริศัตรูอุปสรรคบ้างแต่จะมาลายหายออกไป บางท่านที่รอหนี้สินจะได้หนี้นะฮะบางท่านจะมีคดีความถ้าพื้นดวงมีคดีความช่วงนี้เกิดคดีความเลยนะแต่ถ้าท่านใดแบบว่าไม่มีคดีไม่พื้นดวงมันไม่มีมันจะแปลว่าจะเกิดปัญหาบางอย่างเกือบเกิดคดีความก็ได้ในเดือนกันยายน บางท่านได้บุตรบริวารได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาด้วยในช่วงเดือนนี้ หรือได้ลูกน้องนะฮะมือดีเข้ามาก็ได้ หรือถ้ามีปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยมันแก้ได้ นะฮะอุปสรรคปัญหาหนี้สินหรือปัญหาใดๆที่มันเกิดขึ้นมันจะมีบ่อทางในการคลี่คลายหรือการแก้ไขหรือมันมลายได้หรือมันเบาบางลงไปได้ ในดวงดาวเนี่ยนะฮะศัตรูเป็นคนมีสีมีขั้นมีตำแหน่งอยู่ทางทิศอีสานในช่วงนี้ในดวงดาวเนี่ยนะฮะยังมีลักษณะของดาวอังคารยังโคจรได้ตำแหน่งมหาจักร ดวงชะตาเนี่ยนะฮะยังก่อเกิดเงินก้อนใหญ่ได้ตลอดเดือนกันยายนบางท่านจะรวบรวมเงินก้อนใหญ่ได้บางท่านได้จับเงินหลายล้านเลยนะสำหรับรากชะตาแข็งแกร่งจะมีเงินหลายล้านเข้ามา ผ่านบัญชีผ่านมือเข้ามา หรือจะมีเงินหลายทางก็ได้ใช้คำนี้ก็ได้จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหลากหลายช่องทางมีที่มาของเงินมากกว่า1ช่อง นะฮะก็ได้นะฮะ บางท่านจะได้เงินจากต่างเพศหรือบางท่านหากินกับแฟนกับคนรักหรือทำงานร่วมกันแล้วก็หาเงินร่วมกันเนี่ยโฟกัสตรงนี้ร่วมกันจะดีนะฮะจะแปลถึงว่าบางท่านเนี่ยถ้าค้าขายเจาะไปที่ลูกค้าต่างเพศหรือคือสมมติถ้าคุณทำสินค้าบางอย่าง คุณเจาะไปที่ต่างเพศลูกค้าต่างเพศหรือขายของให้กับต่างเพศคุณน่ะดีนะฮะ หรือว่าจะแปลอย่างหนึ่งว่า คุณจะเสียเงินไปกับต่างเพศเสียเงินไปกับแฟนเสียเงินไปกับคนรักคู่ครองหรือแม้กระทั่ง เสียเงินไปกับต่างเพศที่ไม่ใช่แฟนก็ได้นะฮะรวมไปถึงว่าคุณจะมีการแบ่งส่วนปันส่วนแบ่งส่วนทางการเงินได้ดีมากขึ้นคุณจะบริหารจัดการเงินคุณแบ่งเป็นส่วนๆได้ดีหรือจัดการมันได้ดีในเดือนกันยายนนะฮะ เป็นช่วงที่จะมีหัวคิดเรื่องเงินทองทองมากขึ้นและคุณมีโอกาสมีกิจกรรมร่วมกับต่างเพศมีกิจกรรมเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นหมู่คณะมีกิจกรรมในการแบ่งส่วนปันส่วนนะฮะแบ่งแยกอะไรแบบนี้นะก็ได้นะ กิจกรรมเป็นหมู่คณะก็ได้หรือกิจกรรมแบ่งแยกนะกิจกรรมแบ่งส่วนหรือกิจกรรมบางอย่างกับคนที่แบบ เป็นต่างเพศคุณนะเป็นแฟนคุณก็ได้เช่นถ้าเกิดโปรเจกต์บางอย่างร่วมกันมันก็ดีอ่ะ หรือคุณจะมีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องทำเกี่ยวกับคู่ของคนรักหุ้นส่วนมากขึ้น ในดวงดาวเนี่ยนะฮะยังมีดาวพระศุกร์โคจรเป็นราชาโชคนะฮะอยู่ในจุดปุตตะบางท่านได้เพื่อนใหม่นะฮะบางท่านได้ลูกค้ารายใหม่บางท่านได้ลูกค้าเด็กนะฮะจะแปลว่าคุณจะได้การช่วยเหลือจากญาติสนิทเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านหรือมันยังแปลว่าคุณจะได้เจอเพื่อนเก่าญาติเก่าหรือมีเพื่อนเก่าๆญาติเก่าหรือผู้ใหญ่เก่าๆติดต่อเข้ามาหาคุณนะฮะในดวงดาวเนี่ยจะมีโชคดีเกี่ยวกับบุตรบริวารเด็กสัตว์เลี้ยงสัตว์สองเท้าสี่เท้าด้วย ในช่วงเดือนนี้ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าระวังลูกหลานบุตรบริวารเจ็บป่วยด้วยนะฮะ นะบางท่านได้เจอเด็กที่อยู่ไกลๆเนี่ยนานๆทีได้เจอกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะฮะ เดือนกันยาเนี่ย ดาวอังคารเนี่ยมันโคจรโดดเด่นมากนะเป็นดาวกิจกรรมแล้วเล็งจุดเกิดคุณจะขยันขึ้นมีกิจกรรมทำเพิ่มคุณจะได้ขยับร่างกายใช้พลังงานในร่างกายมากขึ้นคือดาวพุธยังเดินอยู่ในจุดอริด้วย เอกสารบางอย่างมันจะผิดพลาดไม่เป็นตามเงื่อนไขสัญญาหรือใครบางคนรับปากบางอย่างกับคุณไว้มันก็ไม่ทำตามนั้นนะฮะหรือมันผิดพิ้วมันไม่เป็นไปตามที่คำพูดนะหรือว่าถ้าคุณไปนัดหมายใครคุณก็ต้องดูตารางคิวตารางเวลาให้ดีคุณจะไม่ได้ไป สไปว่าเอกสารบางอย่างเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถหรือเงื่อนไขคำพูดสัญญาหรือเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับบ้านหรือรถมันผิดพิ้วมีปัญหาหรือเอกสารบางอย่างเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถมีการเปลี่ยนแปลงมีการจัดการนะฮะในดวงดาวมันจะแปลอย่างหนึ่งว่านะฮะเอกสารบางอย่างจะผิดพลาดแปลว่าญาติเจ็บป่วยแม่เจ็บป่วยผู้ใหญ่ผู้หญิงเจ็บป่วยหรือจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง ก็ได้มันน่าจะมีคดีความเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์แต่ถ้าคุณมีการซ่อมบ้านปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือ ซ่อมแซมบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยจะแก้ดวงชะตานะฮะหลังวันที่28ไปจนถึงวันที่15ตุลา28กันยาถึง15ตุลาเนี่ยคุณจะมีโชคดีบางอย่างเกี่ยวกับการจัดการบางอย่างเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้าง หรือเอกสารบางอย่างที่สำคัญคุณจะมีข่าวดีบางอย่างเข้ามาด้วยเพราะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยตั้งแต่วันที่28กันยาไปถึง15ตุลาเนี่ยบางท่านได้บ้านได้รถได้หลักทรัพย์ได้ยวดยานพาหนะหรือได้ของชิ้นใหญ่เข้าบ้านบางท่านจะเกิดความโชคดีกับญาติพี่น้อง นะฮะเกิดขึ้นนะหลังวันที่28แต่ว่าก่อนวันที่28บางท่านระวังทะเลาะกับญาติทะเลาะกับเพื่อนบ้านหรือมีข่าวจะป่วยของญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรือแม่ญาติฝั่งผู้หญิงแต่หลังวันที่28ไปเนี่ยบางคนจะมีโชค จากต่างเพศด้วยบางคนจะมีคนมาชอบมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาหรือแฟนคุณจะโฟกัสถึงความมั่นคงมากขึ้นนะฮะก็เปลี่ยนไปได้นะฮะหรือเนี่ยมันไอ้ดาวพุธเนี่ยโคจรมาอยู่เรือนปัตตานีเนี่ยนะฮะก็ต้องมีข่าวดีแน่นอนก่อนวันที่15ตุลาเนี่ยรอข่าวดีๆอะไรบางอย่างอยู่นะก็จะมีข่าวดีๆบางสิ่งเข้ามาแต่ผมให้น้ำหนักเดือนนี้จะมีโชคเรื่องงานเรื่องเงินแต่หลังวันที่20หลังวันที่ประมาณสัก ช่วงปลายเดือนเนี่ย28เนี่ยนะฮะดาวศุกร์เนี่ยจะยกเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นจุดอริระวังมีปัญหากับเพื่อนสนิทญาติสนิทเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยจุกจิกได้บ้างนะด้วยตรงนี้ จะมีการเดินทางไกลด้วยในช่วงหลังวันที่28กันยาไปจนถึงประมาณกลางเดือนตุลานะฮะแต่ก็เกิดขึ้นได้นะฮะลักษณะแฟนคุณอาจจะเจ็บป่วยแฟนคุณอาจจะได้ไปหาหมอหรือเช็คสุขภาพก็เป็นไปได้หรือแฟนคุณจะจ้องจับผิดเพ่งเล็งคุณเป็นพิเศษ ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะฮะดวงชะตาเนี่ยนะฮะบางท่านจะ เหมาะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านด้วยนะเพราะพระเกศเนี่ยจะยกเข้าสู่จุดพันธุนะฮะจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เครื่องรางวัตถุที่ขลังหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะให้คุณนะกับดวงชะตานะฮะบางท่านจัดการมรดกมีความสำเร็จ นะฮะดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะโบราณเขาก็เลยมีเครื่องรางวันนี้ผมขอแนะนำเครื่องรางหนึ่งนะฮะเป็นเครื่องรางโบราณนะฮะเป็นเครื่องรางที่เกี่ยวโยงกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวโยงกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะเครื่องรางนี้มีความเชื่อนะฮะเป็นเครื่องรางโบราณมากนะฮะ มีความเชื่อว่าถ้าบูชาเนี่ยนะฮะก็จะมีทรัพย์สินมีสินทรัพย์มีบ้านมีรถมีอสังหาริมทรัพย์รักษาสิ่งปลูกสร้างได้นะฮะท่านใดที่ผ่อนงวดรถผ่อนธนาคารอยู่นะฮะก็จะหมดไปนะฮะนะหรือว่ามันเป็นชื่อธนาคารอยู่เดี๋ยววันหนึ่งก็จะเป็นของเราอะไรแบบนี้นะฮะก็คือ ท่านใดที่มีหลักทรัพย์เยอะๆแล้วอยู่ดีๆมันล่อยหลอหรือมันลดน้อยลงเรื่อยๆก็เหมาะบูชานะเพราะว่า จะเสริมในเรื่องของการรักษาสินทรัพย์ด้วยท่านใดมีอริศัตรูเกิดอุบัติเหตุบ่อยหรือมีศัตรูเยอะๆก็เหมาะบูชาเครื่องนี้เครื่องรางนี้เครื่องรางที่ผมจะเอาให้ดูเป็นเครื่องรางสายพุทธคุณเป็นพุทธศาสตร์เครื่องรางไหนเป็นสายดำสายไสยศาสตร์หรือเครื่องรางที่ผมไม่ได้ศึกษาจริงจังผมจะไม่เอามาแนะนำนะแล้วก็ผมต้องบูชาเองด้วยแล้วเกิดสิ่งที่ดีกับผมด้วยก็เอามาแนะนำเป็นเครื่องรางโบราณนี่คือตะกรุด โบราณนะฮะเป็นเครื่องรางชั้นสูงนะเป็นตะกรุดนกคุ้ม8ทิศตะกรุดนกคุ้ม8ทิศเนี่ยนะฮะนกคุ้มเนี่ย จะมีรูปหล่อนกคุ้ม8ตัวเป็นตัวแทนแต่ละทิศทิศโบราณทั้ง8ทิศนะกันภัยทั้ง8ทิศ นกคุ้มที่อยู่ในนี้เนี่ยนะฮะเป็นชาติหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยเกิดเป็นลูกนกคุ้มที่เพิ่งแตกไข่ออกมาและขนก็ยังไม่มีขาก็ยังไม่แข็งแรง นะฮะ ซึ่งท่านเนี่ยได้ตั้งสัจจะอธิษฐานขณะไฟไหม้ป่าซึ่งไฟไหม้ป่าลามมาจะถึงรัง พ่อ นกกับแม่นกบินหนีนะฮะไม่ได้เอาลูกไปพระพุทธองค์จึงอธิษฐานจิตด้วยแรงสัจจะอธิษฐานนะฮะบุญบารมีมากทำให้ไฟป่าหยุดล้อมมาทุกทิศเนี่ยไฟป่าหยุดทั้ง8ทิศนะฮะเพราะนั้น มีช่วงหนึ่งที่พระพุทธองค์เนี่ยท่านเดินธุดงค์เข้าไปในป่าไฟไหม้ลามมาสมัยอีกชาติหนึ่งที่ตรัสรู้แล้วนะฮะ วิ่งหนีออกมาจากป่าแล้วก็ผู้ทรงก็เดินไปสวนไฟดับชาวบ้านก็นึกว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ก็เลยถามว่า เป็นยังไงพระพุทธองค์เล่าว่ามันเป็นสัจจะบารมีเป็นสัจจะอธิษฐานที่เราเคย พูดไว้นะตั้งสัจจะไว้ตั้งแต่อดีตนะฮะ สมัยเกิดเป็นลักษณะของพระโพธิสัตว์ที่อยู่ในร่างนกคุ้มนะฮะฉะนั้นผู้ใดบูชานกคุ้มก็จะเหมือนลูกนก นะฮะที่อยู่บนรังนะฮะแม้ขยับกายขยับขาไม่ได้เนี่ยนะฮะ นะด้วยแรงสัจจะอธิษฐานของพระพุทธองค์เนี่ยก็ทำให้ไฟป่าหยุดทำให้มีสินทรัพย์รักษาสินทรัพย์ได้สินทรัพย์นะฮะก็คือรังนกเนี่ยก็คือเปรียบประดุจเหมือนบ้านนะเหมือนที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยมาเราเหมือนรังนกนะเป็นความเชื่อที่ว่าถ้าใครบูชานกคุ้ม8ทิศนะฮะก็จะกันไฟทุกทิศนะฮะกันศัตรูทุกทิศนะฮะแล้วก็รักษาทรัพย์สินได้นะทรัพย์สินจะไม่หมดไป นะฮะนี่เป็นความเชื่อนะฮะอันนี้ผมก็บูชานะเนี่ยเป็นปอกตะกรุดแบบนี้นะฮะท่านใดอยากจะได้นะอันนี้มันจะมีการลงอักขระนะลูกนก แต่ละตัวที่อยู่ในนี้ลงอักขระคำว่านะนะมาจากนะโมพุทธายะเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึง5พระองค์ที่จะมาบังเกิดในภัทรกัปนี้นะฮะนะสุดขลังนะลงอักขระตามวิธีโบราณด้วยนะฮะแล้วก็มีการปลุกเสกตาม หลักพุทธศาสตร์โหราศาสตร์และเทวศาสตร์นะฮะวันนี้สวัสดีครับลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะท่านใดสนใจ